ILLUVIUM กับกิจกรรมการแจก AirDrop กว่า 600 ล้านบาทต้องทำอย่างไรทำได้ถึงเมื่อไหร่ ยุ่งยากหรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้คุณฟังครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ฮะ จากในคลิปก่อนหน้าเนาะกับเกมฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเกมครับ ILLUVIUM ที่ยังไม่เปิดสักทีฮะ และตอนนี้เขามีกิจกรรม Private Beta ครั้งที่ 4 ครับ กับการแจก AirDrop เป็นเหรียญ ILV กันด้วย ซึ่งในคลิปก่อนหน้าผมเคยเล่าไปแล้วนะว่าเขาจะมาทำกิจกรรมใครที่ลงทะเบียนไว้แล้ว และได้อีเมลของเขาก็น่าจะได้เข้าไปเล่นแล้วเนาะแล้วก็มีข้อสงสัยครับว่าจะได้รับตัวเหรียญ AirDrop อย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งในเว็บไซต์ครับเขาได้ประกาศข้อมูลเกี่ยวกับการทำ AirDrop ใน Private Beta ครั้งที่ 4 เอาไว้ดังนี้ครับ เหรียญ AirDrop ครับเขาใช้คำรวมๆว่า AirDrop Season นะของ ILV หรือ ILLUVIUM ครับ โดยแจกทั้งหมด 250,000 เหรียญ ILV ครับ แต่ไม่ใช่แค่การเล่นเกมเท่านั้นนะครับ เขาจะแบ่งเป็นดังนี้ฮะ อันดับแรกครับ ใครที่ติดตามตัว ILLUVIUM มาตั้งแต่ก่อนเก่าครับ 2 ปี 3 ปีหรือ 4 ปีที่แล้วครับ และได้ทำการ stake เหรียญเอาไว้ฮะ staking ตัวเหรียญ ILV เอาไว้ภายในเว็บไซต์ของเขาเนาะ หรือ stake เอาไว้ใน Sushi Liquidity Pool ครับ หรือใครที่ซื้อตัว Illuvita หรือ Avatar ที่เป็นรูปดอก ILLUVIUM ครับ และใครที่ได้ซื้อ land และมีการทำการ trading ตัวเหรียญต่างๆ หรือว่าตัวอุปกรณ์ NFT ต่างๆ ภายในเว็บไซต์ของ Illuvidex ครับ ส่วนตรงนี้ครับเขาจะแจกจ่ายรวมทั้งหมด 50,000 เหรียญ ILV ครับ ตามแต่ที่คุณเอาไปทำกิจกรรมของเขาครับ เรียกได้ว่าใครที่ stake เหรียญเอาไว้เยอะ ถือ land เอาไว้เยอะ เป็นการซื้อตัว Illuvita ไว้เยอะจะได้แต้มเยอะ และเขาจะแบ่งหารเฉลี่ยจากทั้งหมดครับที่ทำกิจกรรม รวมแจกทั้งหมด 50,000 เหรียญ ILV ครับ แต่ถ้าใครที่มันเริ่มเล่นในปีนี้ครับ เข้าไปทดสอบเกมนะ ลงทะเบียนเอาไว้สำหรับเล่น beta ครั้งที่ 4 ครับ แน่นอนครับ ตัวนี้เขาแจกรวมทั้งหมด 200,000 ILV ครับเรียกว่าเยอะกว่าใครที่ทำกิจกรรมมาทั้งหมดเลยฮะ ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ครับเขาจะแบ่งเป็น AirDrop 2 ช่วงครับ 1 ครับ คือการแจกทั้งหมด 20,000 ILV น้อยใช่ไหมสำหรับคนที่เล่น Private Beta ครั้งที่ 4 ครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้ฮะไปจนถึงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมครับ ซึ่งยอดเหรียญทั้งหมด 20,000 เหรียญ ILV เนี่ยก็เขาไม่ได้เจาะจงรายละเอียดนะว่าต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ เพียงแต่ให้คุณเข้าไปเล่นตัวเกมเยอะที่สุดครับ หรือสามารถไป report bug ต่างๆ กิจกรรมที่เรารู้สึกแปลกๆ ภายในตัวเกม ก็ report ไปได้ผ่านทางตัวเกมได้เลยครับ และเขาจะดูว่าคุณเนี่ยเข้าไปเล่นได้เยอะขนาดไหนครับ จับ monster ได้เยอะแค่ไหนตะลุยผ่านด่านเคลียร์ map ได้มากขนาดไหน แล้วมา weight เป็นคะแนนของคุณครับ ยิ่งคุณเล่นมาก มากชั่วโมง มากตัวละคร มากตัว monster คุณจะได้คะแนนมากขึ้นไปครับ และเมื่อจบการแข่งขันแบบ Private Beta หรือการทดสอบ Private Beta ครั้งที่ 4 ครับ เกมจะเปิด Mainnet ครับหลังจากในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับ และในช่วงนี้ครับจะนับระยะเวลาราว 5 เดือนครับ <laughs> ก็นับอีก 5 เดือนนะน่าจะไปหมดในช่วงเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนครับ และในช่วงนี้นั่นเองครับเขาจะแจกเหรียญเยอะที่สุดครับ รวมแล้ว 180,000 เหรียญ ILV ครับ ซึ่งในเฟสนี้ครับก็คล้ายๆกับ Private Beta เนาะแต่จะเป็น Open Beta เปิดให้ประชาชนทุกคนที่เข้าไปเล่นโหลดเกมเล่นได้แล้วครับ และในเฟสนี้จะไม่เพียงแค่ Overworld นะครับก็จะมีในส่วนของ Arena ด้วย แล้วก็ในโหมดต่างๆ โหมดมือถือ ILLUVIUM Zero ก็จะมาเหมือนกันครับ ยิ่งเล่นเยอะยิ่งได้คะแนนเยอะ แล้วก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้รับเหรียญเยอะขึ้นไปด้วยครับ ในส่วนของอีกตัวหนึ่งครับคือ ILLUVIUM Beyond ครับหรือกิจกรรมต่างๆ ภายในเว็บไซต์ของ ILLUVIUM ในการ Trading Illuvita หรือ Avatar ในรูปของ Illuval ครับในการซื้อดิสต่างๆ ที่เขามีกิจกรรมเนาะตัวนี้ก็จะไปทบใน AirDrop ครั้งที่ 2 ที่มีมูลค่าถึง 180,000 เหรียญ ILV เหมือนกันครับ แต่ในตัวเหรียญครับ เมื่อคุณได้รับแต้มมาแล้วต้องทำยังไงต้องไปเคลมหรือเปล่า ในเว็บไซต์นี้เขาบอกไว้ว่าเขาจะแจกจ่ายเหรียญโดยตรงเข้าสู่กระเป๋าของคุณครับ ใครที่ลง Regis เอาไว้ Connect เอาไว้ภายในเว็บไซต์ของ ILLUVIUM สามารถได้รับเหรียญเลย แต่จะไม่ได้รับเหรียญเต็มจำนวนนะครับ เขาจะมีระยะเวลาในการปล่อยเหรียญเพื่อที่ป้องกันในการเทขายเหรียญนั่นเองครับ หมายความว่าสมมุติถ้าคุณได้มาประมาณ 10 เหรียญ ILV ใช่ไหมเขาทำการแจกจ่ายโดยแบ่งเป็นตามนี้ฮะ Vesting Time จะเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับ หลังจากนั้นครับ เดือนที่ 7 เดือนที่ 8 เดือนที่ 9 เดือนที่ 10 11 12 เขาจะทยอยแจกเหรียญตามสัดส่วนที่คุณได้รับครับ ที่คุณได้รับมา 10 เหรียญใช่ไหม6เดือนแรกคุณอาจจะยังไม่ได้รับอะไรเลยครับ เดือนที่ 7 คุณจะได้มาเหรียญหนึ่งเดือนที่ 8 ได้ 2 เหรียญ3 เหรียญอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็จะทยอยไปครับสำหรับมูลค่าของเหรียญ ILV ครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ILV 1 เหรียญครับราวๆ90 US ดอลลาร์หรือประมาณ 3,000 บาทฮะ เพราะฉะนั้นครับในเกมนี้ผมก็ค่อนข้างกาเอาไว้เนาะแล้วก็ทดสอบการเล่นมาแล้วครับ เกมค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวเนาะใครอยากรู้วิธีเล่นสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ YouTube นะครับแล้วก็เข้าไป search ในช่อง Playalot ได้ อาจจะต้องหากันยาวนานหน่อยนะเพราะผมทดสอบมาประมาณ 1-2 ปีมาแล้วครับ ใครสงสัยว่าวิธีการเล่นเป็นยังไง เข้าไปดูได้มีทั้งระบบ Overworld ระบบ Zero และก็ Arena แต่ใครทดสอบ Private Beta ครั้งที่ 4 มีแค่ Overworld นะฮะยังไม่ได้รวมกันเนาะในอนาคตก็จะมีการรวมกันขึ้นมาเป็นเกมเดียวกันครับไม่ลิงก์กัน ถ้าใครทดสอบแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างสนุกหรือไม่พิมพ์บอกผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังอีกที ถ้ามีอะไรน่าสนใจสำหรับเกมนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ